ปากซีดจัง ทุกคน รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างบนโลกใบนี้ โอ้โห แบมบู reaction กลับมาแล้วจ้า ไล่ล่ะ ขอทาแป้งนิดนึงเพราะว่าหน้ามันมาก แป้งไม่พอ แป้งอย่างเดียวไม่พอต้องลิปด้วยระหว่างรอคนเข้ามานะคะ เฮ้ย คือหนูว่ารีบมากแล้วหนูไม่ได้แต่งหน้าเลยเห็นไหมหนูอยากให้มา reaction ให้ทุกคนดู <laughs> ตื่นเต้นอะ คนดูไหนก่อนดีอะดู live performance หรือว่าดู อุ๊ย เลอะเลอะ <laughs> หรือว่าดู เอ็ม วี ก่อนดี หึ อยากดูอะไรก่อนคะ ไลลา มา พร้อมค่ะ I'm gonna be your star มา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  เอ็ม วี ก่อนเลย เพราะว่า เอ็ม วี มันต้องมาก่อนใช่ไหม เฮ้ย หรือว่า Live Performance ดี เอ็ม วี ก่อนดีกว่าเพราะหนูตื่นเต้นกับ เอ็ม วี มากเลยทุกคน โอ้ย ใจสั่น ใจสั่นด้วยใจสั่น ใจสั่น มา วิดีโอนี้จะเล่นหลังโฆษณา แค่ร้อยแค่ ใครดูแล้วบ้างคะ มาเรามา ใครยังไม่ดูเรามาดูพร้อมกันทุกคน มาแล้ว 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 เดี๋ยวขอจัดทรงผมก่อนนะ <laughs> โอ้ย โอเค โอ้ย นี่ก็สามร้อยหกสิบ หนึ่งสี่สี่ ขอร้องแล้วนะ อุ้ย โอ้ยฟอน นะทุกคนจะตั้งใจดู
คนเคียงข้างเธอ it's me
เอา
แค่เพียงได้เจอ
เอา เอาเอา oh my โอ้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 พี่ปันใช้เสียงนี้หรอ My god เสียงเท่มาก คือปกติไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่ปันใช้เสียงโทนนี้อ่ะ หนูทำไม่ได้ Oh my god กลับไป ไหม ไม่ต้องกลับหรอกเนาะ
เธอ
เอ้ย หนูจะไม่หยุดแล้วทุกคน เดี๋ยวทุกคนหาว่าหนูดูดูหยุดหยุดแล้วกัน เอา เอา ไม่เอาอะแต่ว่าไม่ได้อะหนูต้องหยุดอะหนูทำใจไม่ทันอะโอเค โอเค แล้วแต่ธรรมชาติแล้วกันนะ
I, I, I want you
อู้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว iPad ตก iPad ตกไม่พอโทรศัพท์ตกด้วย แล้วหนูก็โดนตกแล้วด้วยจ้า เป็นไม่เป็น บี เอ็น เค แล้ว เป็นแฟนคลับไลล่าดีกว่า <laughs> เป็น บี เอ็น เค ที่เป็นแฟนคลับไลล่าได้ปะ มันได้ไหม
ตั้งนานคนนี้ตอนนี้ได้เจอสักที Look what you see I, I,
โอ้ยพี่นายเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
I แค่ฉันได้พบเธอ
โอ้ยน้องนิว
เพียงได้มองตาในใจก็รู้
โอ้ยเสียงเพอมาก น้องนิว ไม่มีการเชื่อมต่อ เน็ตหลุด เอ่อไม่เป็นไรเรายังดูได้อยู่
I want you to be mine.
อ้าวนิกกี้ นิกกี้สาว โอ้ย production
คนเดียวไม่พอ Just move it, stop it, shake it
เอ้ย เอ้ยฟัน
'Cause I, I, I don't care
อ๋อ I don't care
I don't mind if you don't like me
เว้ยเว้ยเมื่อกี้นิกกี้ดีมาก
Shake it up พร้อมที่จะรัก 'Cause I,
เฮ้ยพี่เจนิส
I, I don't care ไม่รู้ใจเธอว่าไง I don't mind if you don't like me
อุ้ยนิกกี้
ก็ให้มันรู้ไปสิที่เธอไม่รัก But I, I, I
วู้รุกสิรักเธอ อุ้ยอุ้ย production ดีมาก
จะทำตามที่ใจ
ฟอน
เรียกร้อง
ฟอนสวยมาก
I want you to be mine.
อุ้ยมี story กดติดแล้วก็เข้ามาแล้วก็ตรงนี้ โอ้ ว้าว ท่อน slow แต่ละคนคิวมาก อุ้ยเดี๋ยวหน้าหนูหลุดแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้นะ ใจเย็นมันต้องใจเย็นไม่งั้น หน้ามันจะหลุดมันต้อง เดี๋ยวนะคือผมรีบมากคน <laughs> รีบไปไหนอ่ะโอเคต่อ
Me, no matter where I go, I know you follow me.
ว้าว
Your silent in the night ดาวที่เธอจะคอยมองเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ Just so you know, like love come for you. All that you want, like love I give to you.
ว้าว
ในชีวิตแค่ลองดู
ลองดู
เพียงได้มองตาในใจ
อย่ามองอ๋อ อ๋อไม่มอง
Want you to be
อุ้ยบอล หัวเข้า อุ้ยท่าเท่มากอุ้ยแบบชอบฉากนี้แบบอุ้ยกี่รอบแล้วเนี่ย อุ้ยแต่แรปหืม แรปพี่ปันเมื่อกี้ เฮ้ย ทำไมดีจัง เฮ้ย เคยเห็นไหมดีจนโกรธดีจนโมโห มันมันดีขนาดนี้ ดีมากเลยอ่ะโอ๊ยทำใจไม่ได้เดี๋ยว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  เออ ขอย้อนกลับไปดูพี่ปันได้ไหม อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน
Me,
ว้าว
I know you follow me. I'm your silent in the night ดาวที่เธอจะคอยมองเราเริ่มต้นชีวิตใหม่
อ้าว
So you know, like love come for you.
อุ้ยนิกกี้ก็ใช่ย่อยนะ
Love I give to you. ไม่มีกฎเกณฑ์ในชีวิตแค่ลองดู
ไม่มีกฎเกณฑ์
You
Exactly โอ้ย ช็อตนี้คิวมากดูไม่ได้โอ๊ย โอ๊ย
I want you to be
โอ้ยฟอนต์ท่อนนี้ดีมากไลลา โอ้ยฝั่งนี้ดียัง production ดีมาก อุ้ยข้างข้างบนเป็นไอ้นี่ด้วย เออ โอ้อุ้ยฟอนขนลุกโอ้ยพี่เจเน็ตโอ้จิกมากอ๋อโอ้ย นิกกี้ ทุกคนจิกมาที่ฉัน ทุกคนจิกมาที่ฉัน อืม My God เหมือนโดนยิง โอ้ยเจ็บ โอ้ย my god ดีมากทุกคน ทุกคนดีหมดเลยดีทุกคนเลย นอกจากทุกคนดีแล้ว production ดีมากเลย ดีที่สุดในโลกนี้มากมากเลย I love you Universal I love you Universal ทำออกมาได้ดีมากเลยทุกคน <gasps> โอ้ยหนูจะบ้าตาย